สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับเกม Fisch โดยวันนี้พี่จะมาจัดอันดับ tier list เบ็ดตกปลาทั้งหมดในเกมกัน ก่อนไปดูถ้าน้องๆสนใจไก่เบ็ด กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ และแวะไปดูไก่เบ็ดได้ที่มงยูเกมเซ็นเตอร์นะครับผม โอเค มาเริ่มจัดอันดับกันดีกว่า เบ็ดที่พี่จะมาจัดในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ จะเป็นเบ็ดดังนะครับ ถ้าเอามาทั้งหมดเกรงว่าจะพูดยาวเกินไป tier list นี้จะมี ห้า ระดับคือ ขยะ กลางๆ ดี โหด และระดับพระเจ้านะครับ มาเริ่มที่เบ็ดนี้กัน มันชื่อว่า The Boom Ball เป็นเบ็ดลูกตุ้มมันเองครับ จาก stat เนี่ยเป็นเบ็ดที่มีค่า luck กับ lure speed ต่ำมาก แต่ control bar ใหญ่มากๆ ค่าความยืดหยุ่นก็ติดลบนะครับ luck ติดลบเอาขยะไป
ต่อไปครับ เบ็ด King's Rod เบ็ดขยะเช่นกัน Resilience สูง control สูงพอใช้ ส่วน luck กลางๆ แต่ lure speed ค่อนข้างช้ามาก เอาไปตกปลาอีเวนต์หรือตอนแอดมินปาร์ตี้บอกเลยว่าไม่ทันกินนะครับ
ต่อมาครับ Flimsy Rod จากหน้าตาสามารถลากเข้า tier ขยะได้อย่างมั่นใจเลยนะครับ lure speed ดีกว่าเมื่อกี้แต่แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ luck ศูนย์อันนี้คือแย่มากๆมากๆ control กับความยืดหยุ่นก็อ้าวศูนย์หมดเลยนี่ครับ ไปเบ็ดอื่นเถอะ
อันนี้ชื่อว่า Rod of the Zenith นะครับ หน้าตาสวยดี แต่ว่าค่า control กับความยืดหยุ่นของเบ็ดนี้ไม่สวยตามหน้าตามันเลย อีกอย่างที่เป็นข้อเสียคือค่าตัวมันแรงถึง สิบ ล้านเลยด้วย พี่คิดว่าไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะมีไว้นะครับ
ถัดมาครับเบ็ดดังเมื่อก่อน Rod of the Forgotten Fang เป็นเบ็ดราคาย่อมเยาแค่หลักแสนที่สามารถ craft เองได้ stat ต่างๆ ถือว่าทำได้ดี ค่า luck ก็โอเค แต่ข้อเสียคือ <laughs> น้องๆต้องผ่านเงื่อนไขเลเวล เจ็ดร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับ ถึงจะ craft ได้นะครับผม ให้กลางๆ
ต่อมาครับ Ethereal Prism Rod เบ็ดนี้ใช้ฟาร์มเงินได้ดีครับ เพราะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลาติด Prismize Mutation ที่ราคาคูณ แปด มาด้วย เป็นเบ็ดเก่าแล้วนะครับ ราคาค่อนข้างสูง พี่ให้กลางๆครับ
เบ็ดต่อไป Carrot Rod เบ็ดนี้หน้าตาน่ารักสุดๆ ค่าตัวแค่ เจ็ดสิบห้าเค สามารถสร้างสลัดแครอทตอนตก และตอนที่เราไปตกในบ่อที่ Carrot Pool เนี่ย ก็จะได้แครอท mutation หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ข้อเสียหลักๆเลยเนี่ย คือน้ำหนักการตกมันได้ค่อนข้างน้อย แค่ หมื่น กิโลกรัม แล้วก็ค่า control ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมๆแล้วให้กลางครับ
ก่อนไปดูต่อสำหรับน้อง ๆ ที่สนใจไก่เบ็ด ขอฝากมองอยู่ไว้ด้วยนะครับผม
เบ็ดนี้ชื่อ Leviathan Fang Rod ค่า luck สูงมาก ตกปลาก็ไว ออกแบบมาเพื่อล่าปลาซิลล่าเลยละครับ แต่เรื่องค่า control กับความยืดหยุ่นยังต่ำ ถ้าไม่ได้ตกซิลล่า ส่วนน้ำหนักก็โดน nerf เหลือ สองแสนสามหมื่น โลเท่านั้นให้กลางๆครับผม
ต่อมา Rod of the Exalted One เบ็ดนี้มี buff ใช้สำหรับฟาร์ม Exalted Relic ด้วย ค่า luck ก็ค่อนข้างสูง แต่ใช้ฟาร์มเงินไม่ค่อยดี ค่า lure ก็กลางๆ ไม่ได้เร็วอะไร น้ำหนักปลาได้แค่ เจ็ดหมื่น กิโล ยังไม่สุด งั้นเอาไปกลางๆครับ
และนี่เบ็ด Heaven's Rod เป็นเบ็ดที่ดีมากๆเลยนะครับ ค่า luck เวอร์มากใช้ฟาร์มเงินก็ดี ค่า control และยืดหยุ่นไม่แย่ แต่ lure ถือว่าต่ำและน้ำหนักยังไม่สุด ก็เอากลางไปเช่นกัน
ต่อมา Zeus Rod เป็นเบ็ดฟาร์มเงินระดับท็อปของเกมเลยครับ limit น้ำหนักไม่มี ค่า control ดี แต่ luck กับ lure speed ช้า วิธีการหาเบ็ดก็ไม่ได้ง่ายมากกลางๆครับ
นี่คือ Trident Rod คันนี้เด่นที่ luck ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ lure ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ต้องเขย่าบ่อยหน่อยครับ ระหว่างดึงปลาจะมีจังหวะแทงช่วยเร่งเกจทำให้ตัวดิ้นแรงๆตกง่ายขึ้นครับ และ max เค จี ราว หกพัน โล ให้กลางแล้วกันครับ
Destiny Rod คันนี้เด่นที่ luck สูงมากถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ล่าของหายากสนุก stat อื่นจากกลางๆ คือ lure สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Control ศูนย์จุดสอง Resilience สิบเปอร์เซ็นต์และ Max เค จี เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จับตัวใหญ่พอได้แต่ไม่สุดครับ ให้ tier D
ต่อมา Great Rod of Oscar คันนี้แรงตั้งแต่ status เลย lure เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ luck สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ Control ศูนย์จุดหนึ่ง Resilience สิบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักไม่จำกัด ตกติดไว แต่บาร์คุมจะแคบหน่อยครับ Passive เด็ดคือ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Progress Speed คูณ Buff X P หนึ่งจุดสองห้า เท่า และมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ติด Oscar Mutation เอา tier โหดไปเลย
ต่อมาโอ้ยสามเบ็ดนี้ถือว่าเป็นเบ็ดที่ดีในทุกๆด้าน ตกปลาอะไรติดหมด แถมแต่ละเบ็ดหายากมากๆด้วยนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะพี่ว่าพี่ให้ สาม เบ็ดนี้ tier สูงสุดไปเลยดีกว่า tier เทพเจ้าเลยครับ เดี๋ยววันหลังจะมาลงลึกแต่ละเบ็ดให้ฟังอีกรอบนะครับ ก่อนจะจบไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ ถ้าน้องๆยังไม่มีไกเบ็ด ฝากไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม